สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วย 4 คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับ 10 ปีชไนเดอร์การ์ดซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน เดอะทรีซอสซิ่งครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร 02 396 1779
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รู้รอบบ้านนะคะ กับช่วงปัญหานี้มีคำตอบ คุณผู้ชมยังอยู่กับอีฟและกุ๊กไก่อาจารย์สัญชัยขนานวันนี้มาเป็นที่ปรึกษาประจำบ้านของคุณค่ะ
ครับ
ท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับบ้านไม่ว่าจะก่อเสริมเติมซ่อมบ้านเก่าบ้านใหม่แก้เท่าไหร่ไม่หายสักทีรวมไปถึง อยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับบ้านก็สามารถโทรมาได้เลยที่ 023005245 SMS 4642223 มีภาพปัญหาส่งมาได้ทาง MMS 4642522 facebook.com/กูไก่รู้กูไก่.net
ครับ อืม
และทาง Line ID ที่ 0898889664 ค่ะ
เออเพิ่งรู้ว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เวลาพูดเองเพลินไง
เห็นไหม
เออเพลินเพลิน
แต่เวลาฟังนี่โอ้จะทำจะช่องทางไหนกันดีเดี๋ยวจะโทรหรือ
อืม เออ
SMS หรือจะ Line ได้หมดคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ
อืมใช่ใช่ ครับ
รับรองว่าทุกๆคำถามของคุณได้รับคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก็นั่งตอบ ถามผ่านเพราะว่าพอเป็นอย่าง
ได้เหรอ
Line ไม่ใช่ Line เฟซแฟนเพจอ่ะมันก็สามารถ
อืม
ถามได้ไง บอกว่า ระหว่างที่โฆษณาเมื่อกี้ก็ตอบมาได้หนึ่งคำถาม
โอ้โหใช้เวลาอย่างคุ้มค่า
อย่าเผลอท่านเห็นก้มหน้าก้มตาเนี่ยครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกคือผมไม่ค่อยมีอย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่ก็ตอบคำถามในรายการนู่นนี่นั่นแหละแล้วก็มีแต่รูปที่ วันนี้เพิ่งไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์จักรยานมา
นั่นเอาอีกแล้ว
เออ เสียตังค์อีก
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไปปั่นแถวไหนอาจารย์
พุทธมณฑลแล้วก็รอบสวนจิต
สุวรรณภูมิเหรอไปสุวรรณภูมิไปไหม
สุวรรณภูมิยังไปไม่ทัน
ระวังนะงูเห่ามานะเขาออกข่าวเนี่ย
ไม่ทันไงเพราะว่ามันต้องไปก่อนคือต้องปั่นเลิกก่อน6 โมงไง
อ๋อ
เขารับลงทะเบียนตอนนั้นอ่ะช้าสุดคือไม่เกินตี5:30
ต้องมีลงทะเบียนด้วยเหรอ
ใช่ใช่เพราะเขาจะดูแลเพราะว่าเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ
นะครับ
งูเห่านะระวังงูเห่า
อ่ะ
<laughs> เอามาเรื่องบ้าน
งูเอาอยู่เต็มตัวแล้ว
จ้ะแหม
<laughs>
มา
ครับ
SMS ค่ะท่านนี้ถามมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป SMS เมื่อว
เอา เรามีอะไรกันจ๊ะ
านที่บอกว่าไป ดูบ้านมาเลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ชม
บ้านสำเร็จรูปใช่ไหมนี่สดๆร้อนๆเลยนะเพิ่งกลับมา
ถูกต้องใช่ครับ เอาเพิ่งกลับมาใช่
ก่อนเข้ารายการ
<laughs> นี่แหละกลับมาจากนี่เลยจากโรงงานที่เขาทำเนี่ยร้อนร้อนมากนี่
นี่นะคุณผู้ชม ไปไหนมา ไปที่ไหนนี่
ที่หนองใหญ่ชลบุรี
ชลบุรี
อันนี้คือโรงงานที่เขาทำอันนี้เป็น
นี่อะไรอาจารย์ ไม่เห็นมันเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เลยอ่ะ
สำเร็จรูปแล้วนะอันนี้เขาทำเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานเคลื่อนที่
เนาะ โอ้
อุ้ยอ๋อขออภัยครับขออภัยขออภัย โอ้โหปุ๊บมันหายไปนี่เป็นสำนักงานเคลื่อนที่
ไอ้ที่ตู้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 ที่เราเห็นเนี่ยเหรออาจารย์
อันนี้ ถูกต้องครับเนี่ยเป็นสำนักงานเคลื่อนที่ที่อันนี้ ส่งในบ้านเรานะไม่ได้ส่งต่างประเทศ
ทำจากอะไรทำจากอะไรอะ
ทำจากอะไรใช่ไหม
นี่อะไรเนี่ยเหรอ
อันนี้เป็นอันนี้มีอยู่3หลังนะ
ห้องเช่าห้องเช่า
ผมไม่แน่ใจละไม่เป็นหลังเล็กๆเผื่อใครสนใจอย่างเช่นมีแม่บ้านและอยากจะให้แม่บ้านอยู่เนี่ยห้องเล็กๆยกไปตั้งได้เลย
อ๋อเป็นห้อง โอ้เลิศ สนใจ
เนี่ยยกไปตั้งได้เลยแต่ว่าไม่มีห้องน้ำอยู่ข้างในนะอาจจะต้องใช้ห้องน้ำข้างนอกเพราะนี้ทำไว้สำหรับ เป็นห้องเล็กๆซึ่งเอาเตียงเอาอะไรไปวางได้เลย
โอ้โอ้ โอ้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 อันนี้ชอบอ่ะอาจารย์
นะครับนี่ อันนี้คือข้างในเห็นไหมติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนี่ติดแอร์แล้ว
ติดแอร์ได้ด้วย
เมื่อกี้ถามว่าอะไรเห็นไหมโครงเนี่ย
ทำจากอะไร
ตัวโครงเนี่ยจะเป็นตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กนะครับนี่คำถามมาแล้วโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นแผ่นสมาร์ทวูด
อ๋อ
ข้างในจะปิดด้วยสมาร์ทบอร์ด หลังคากระเบื้องลอนคู่ติดแอร์1ตัว ห้องเล็กๆอันนี้
เลิศ ร้อนไหมร้อนไหม
อ๋อถ้าติดแอร์ก็จะร้อนน้อยลงแล้ว
อื
นะครับแล้วอากาศข้างนอกถ้าเกิดหลังจากติดแอร์เนี่ยอุณหภูมิมันจะควบคุมได้ง่ายขึ้น
ม เราเจาะหน้าตรงหน้าต่างอย่างนี้ได้ไหม
ได้ถ้าจะใส่หน้าต่างเพิ่มได้แต่อันนี้เนื่องจากว่าตอนนั้นที่ทำเนี่ยเขาไม่ต้องการหน้าต่างเพราะ
อืมอยากเป็นห้อง
เนื่องจากถ้าเป็นห้องเล็กๆเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องใช้หน้าต่างแล้วนะครับเพราะประตูมันก็สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้
แพงไหมแพงไหม <laughs> สนใจ
ราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจราคานี้ไม่รู้ต้องถาม
สนใจ เดี๋ยวอาจารย์ฝากถามหน่อยนะอันนี้สนใจ
นะครับ ได้อันนี้มีอยู่แค่ 3หลังเท่านั้นแต่ทำเพิ่มได้ไง
โอ้มีแค่สามหลังเองเหรอ อ๋ออาจารย์ถามราคาให้หน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวถามราคาให้
เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อดีไหม
ได
นะสน้ใจมากเลยสำหรับบ้านสำเร็จรูปนี้ยังมีอีกใช่ไหมอาจารย์ยังมีรูปอีกเพียบเลย
ครับ มี ให้ดูเยอะเลยครับ
รับสายก่อนดีกว่าสายนี้มาไกลนะคุณเกษณีจากจังหวัดมหาสารคามค่ะสวัสดีค่ะคุณเกษณีค่ะ
ครับ ครับ
คุณเกษณี
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือที่บ้านมีปัญหาค่ะคือถ้า ปูน มันถูกกินนะคะพอเราทาสีแล้วมันจะพองออกมา
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นเนื้อปูนร่วนออกมาหมดเลยค่ะไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหายังไงถ้าอีสานเขาจะเรียกว่ามันเอียดกินนะคะ
ครับ ครับ จุดที่เป็นเนี่ยเป็น บริเวณไหนของตัวบ้าน
บริเวณเสาบริเวณส่วนที่พื้น
พื้นสูงขึ้นมาสักประมาณ
จากพื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะประมาณอาจจะ
ไม่
บางแห่งก็
เกินเมตร ความสูงไม่เกิน1 เมตร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้สาเหตุหนึ่งเนี่ยคือความชื้นที่มันขึ้นมาจากใต้ดิน
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในตัวกำแพง ผนังเราอาจจะก่อด้วยอิฐมอนหรือว่าจะเป็นอิฐบล็อกพอความชื้นมันเข้าไปอยู่ปุ๊บเนี่ยนะครับอาการเริ่มแรกเนี่ยมันจะทำให้สีมันเริ่มร่อนก่อน ถูกไหมครับพอสีร่อนบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราทาใหม่แล้วก็ร่อนอีกปุ๊บเนี่ยนั่นหมายถึงว่าความชื้นมันอยู่นานขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวคอนกรีตที่ฉาบเนี่ยผิวปูนที่ฉาบเนี่ยมันก็จะเริ่มยุ่ยเสื่อมสภาพ
ใช่
เพราะถ้าวิธีแก้นะครับ วิธีแก้อาจจะต้อง แซะหรือว่า
ค่ะ
สายหลุดไปนะครับเดี๋ยวช่วงที่สายหลุดเดี๋ยวผมเว้นช่วงให้
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวฟังทางทีวีเอา
นะครับ เพื่อที่จะ ดูทางทีวีได้นะครับทีนี้พอผนังปูนที่มันเสื่อมสภาพเป็นขุยหรือเป็นช็อกเนี่ยนะครับอาจจะให้ช่างนะครับเขาเซาะออกแซะออกนะครับแซะปูนฉาบออกนะครับความสูงสักประมาณ1
ค่ะ อืม
เมตร แล้วฉาบใหม่แต่ตอนฉาบใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ฉาบด้วยปูนฉาบสำเร็จรูปอย่างเช่นตัวเสือมอต้ามันจะเป็นปูนฉาบสำเร็จรูปแล้วก่อนฉาบเนี่ยปกติเวลาเขาฉาบคอนกรีตฉาบปูนเนี่ยเขาจะต้องตีน้ำเปลี่ยนจากการใช้น้ำเนี่ยให้ใช้น้ำยาประสานคอนกรีต
ค่ะ อืม
เพื่อเป็นการช่วยประสานระหว่างปูนที่ฉาบใหม่กับตัวปูนเก่า ทีนี้อันนี้เราไม่ได้แก้ปัญหาความชื้นเพราะมันขึ้นมาจากใต้ดินเราแก้ไม่ได้
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่ทำแบบนี้เสร็จปั๊บทาสีเสร็จเรียบร้อยตามขั้นตอนนะครับ ความสูงจากพื้นขึ้นมาสัก30 เซน ถ้าในช่างนะครับเอาลูกหมูกรีดเป็นเส้นเลย ถามว่ากรีดเป็นเส้นเพื่ออะไร ผมวาดรูปให้ดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูรูปที่ใช้เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่จะช่วยบรรเทาหรือว่าช่วยเป็นการระบายความชื้นออกนะครับสมมติอันนี้เป็นผนังบ้านนะครับ อย่างนี้นะครับผนังบ้านอยู่อย่างนี้นะครับเพราะเนี่ยหลังจากที่เราฉาบใหม่แล้วทาสีเสร็จปั๊บนะครับความสูงขึ้นมาสักตรงนี้นะครับประมาณสัก30 เซน ให้ช่างนะครับกรีดผนัง ไปอย่างนี้เลยทีนี้เวลากรีดเนี่ยอย่าจับตรงๆให้เขาจับเฉียงขึ้นแบบนี้ เพราะเนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างอย่างนี้เป็นเหมือนปากฉลาม
ค่ะ
เพื่ออะไรเวลาที่เกิดเวลาฝนตกหรือน้ำมันลงมาตรงผนังเนี่ยมันจะได้ไหลผ่านถ้าเป็นตรงๆเนี่ยน้ำมันจะเป็นกลายเป็นน้ำหยดเข้าไปอยู่ข้างในนะครับตรงนี้ต้องผ่านกระบวนการทาสีเสร็จเรียบร้อยผนังเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วใช้ลูกหมูนะครับกรีดความกว้างเท่ากับ ใบตัดเลย
อืม
นะครับแล้วก็จับแบบแหงนขึ้นกรีดไปเพราะอะไรเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ความชื้นมันขึ้นมาต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับ ความชื้นที่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเดิมเนี่ยมันจะออกตามผนังแบบนี้
ค่ะ
ทำให้ซีลูล่อน
อืม
พอต่อไปปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเจาะทางให้มันหายใจออกได้
มันมีทางออกอืม
ให้มันออกตามทางที่เราต้องการให้ออกปัญหาเรื่องของสีหลุดล่อนหรือพื้นหรือผนังปูนฉาบที่มันจะเสื่อมสภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการบรรเทาแบบนี้ให้กับคุณ
เกษณี
เกษินีนะครับถ้ายังคิดว่าน่าจะยังดูอยู่
ค่ะ ก็ทำตามวิธีนี้อย่างที่อาจารย์แนะนำเนาะ
นะครับ ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็
ค่ะ เดี๋ยวโทรมาใหม่ก็ได้
โทรกลับมาใหม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งสายสำหรับที่ท่านถามกันในวันนี้ครับ
ค่ะ แบบนี้ นะอ่ะกลับมาไปดูกันต่อไหมอาจารย์
ครับ ไปดูกันต่อ
กับบ้านสำเร็จรูป
ครับ
สนใจมากจริง
เดี๋ยวนี้ถามให้เพราะว่า
<laughs> ถามเลยนะ
สามหลังว่าสามหลังนี้เขาทำได้ซึ่งสามารถสั่งเพิ่มได้จริงๆก็สามารถทำใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือมาตรฐาน
อืมก็ใหญ่นะ
มาตรฐานนี่คือกว้าง3 เมตร ลึก 6 เมตร คือกว้าง
อันนี้คือเขาจะทำเป็นสำนักงานเหรออาจารย์
3 ยาว 6 อันนี้เป็นสำนักงานเคลื่อนที่
อ๋อ
ที่เขาสั่งทำตู้สำนักงานเยอะนี่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมถ่ายจากมุมสูงเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดที่เขาสั่ง
อืมอืมอืม โหเยอะมากนะ
ที่จะ รอส่งนะครับ
ค่ะ ส่งนอกเหรออาจารย์
ทีนี้ ไม่ในบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ส่งในบ้านเราเดี๋ยวนี้ใช้เยอะนะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นรูปแบบบ้านสำเร็จรูปนะผมเลยบอกว่าจริงๆไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์เพียงแต่รูปทรงอ่ะมันคล้ายกัน
ค่ะเมื่อกี้ตอนแรกเห็นแวบๆเดี๋ยวบอกอาจารย์อู้เหมือนตู้คอนเทนเนอร์แต่จริงๆไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์นี่การทำงานอยู่อย่างนี้เห็นไหมอันนี้คืออันแรกเนี่ย อันนี้คือตอนฐานมัน นะครับฐานปุ๊บข้างในก็เริ่มขึ้นประกอบเป็นโครง ถ้าเกิดมองดูจากข้างในตรงนู้นเนี่ยอันนี้คือเขาขึ้นเป็นโครงเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ที่
อื ม อ๋อ
ใช้แล้วเอามาทำงานต่อทั้งหมดเนี่ยขึ้นใหม่หมดเลยไหมขึ้นเป็นโครง
อ๋อ
ตอนนี้ท่านที่สนใจผมมีรายละเอียดให้ท่านชมได้เยอะขึ้นเลยไหมนี่ขึ้นเป็นโครงแบบนี้ อันนี้ แผ่นที่ปูเนี่ยก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดตราช้าง นะครับ วางลงไป นี่วางลงไป ถามว่ารูที่เห็นนี่เป็นอะไรไว้เวลาที่เขาจะยกสามารถเป็นตู้ส่วนข้างหลังนู้นเขา
อ๋อ
wrap เสร็จเรียบร้อยซึ่งอันนี้บางส่วนเนี่ยมีการส่งไปประเทศเพื่อนบ้านเราก็มี
อืม
ที่เอาไปใช้นะครับวันนี้มีให้ดูแบบจุใจเลย
นี่
อันนี้ wrap แล้วเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในก็เข้าไปถ่ายไม่ได้แล้วผมก็เลยถ่ายเฉพาะส่วนที่กำลังระหว่างการทำงานอยู่ให้ดูนะครับ
โอ้ นี่คือเป็นโรงงานเขาเหรออาจารย์หรืออะไร
นี่เป็นโรงงานผลิตบ้านสำเร็จรูปโดยเฉพาะเลย นะครับทั้งโรงเมื่อกี้ที่เห็นนี่อันนี้ก็เริ่มประกอบข้างใน เห็นไหมนอกจากที่เราเห็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะบอกเพิ่มได้ว่าแบบนี้มันไปตั้งแล้วมันไม่สวยแต่เป็นสำนักงานมันไม่จำเป็นต้องมีหลังคาไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราไปทำบ้าน
อ๋อเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนจะมีหลังคา
อันนี้คือเตรียมหลังคาเพื่อที่จะทำเป็นลักษณะของประกอบกันเป็นบ้านประกอบร่าง
โอ้โห
ถ้าเป็น ตู้แบบนั้น
ค่ะ
เป็นสำนักงานได้โดยไม่จำเป็นต้องทำหลังคาแต่พอจะเป็นบ้านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรูปทรง
อืม ค่ะ มันดูร้อนๆไปเนอะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดู อันนี้ภายใน
ฮะ นี่เมื่อกี้เหรอตู้เมื่อกี้เหรอ
ใช่ นี่เป็นภายในนะ
จริงเหรออาจารย์
ซึ่งบ้านถ้าเกิดเราซื้อจริงๆเนี่ย สำเร็จรูปแบบมีแบบ อุปกรณ์แบบนี้
อะไรเหมือนดูมีหลายห้องด้วยนะ
ถูกต้องอันนี้เข้าไปในห้องข้างในนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน
โอ้เลิศอ่ะ ทำไมเราเจอกันช้าไปพี่ก็ซื้ออย่างนี้ซะดีกว่า
อันนี้ยังไม่เรียบร้อย อันนี้ห้องนอนอันนี้ผมให้ดูอันนี้ผมถ่ายจากข้างในเลยนี่ในห้องน้ำเห็นไหมจากในห้องน้ำออกมาปั๊บ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอน
โอ้เลิศนะเดี๋ยวนี้นะ
เป็นห้องนอนไหมมีเตียงอันนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็มาเอาของมาวางไหมมีผ้าม่านเสร็จเรียบร้อย
โอ้
ปั๊บ
อ่ามีครัว
อันนี้มีครัว อันนี้ออกมาเดี๋ยว
เป็นแบบเหมือนส่วนกลางห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้เหรอ
เป็นอันนี้ข้างพอที่เหลือก็เดี๋ยวมันจะมาวางโซฟาอะไรก็สามารถที่จัดมาได้
มันเป็นห้องนั่งเล่นไปได้
เป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับ อันนี้คือจะเป็น2ตู้ประกอบกัน
โอ้
2 ล็อกประกอบกันก็จะได้1ห้องนอน1ห้องน้ำมีห้องครัวห้องรับแขกข้างหน้าเรียบร้อย ซึ่ง
อืม
สามารถเอาหลังคาขึ้นไปทำข้างบนปุ๊บก็จะเป็นรูปทรงแบบบ้าน
อาจารย์
นะครับ
นี่อาจารย์รู้ราคากันบ้างหรือยังเนี่ยตรงเนี้ย
ราคาเนี่ยตอนนี้จริงๆเขาพอมีราคาอยู่แหละแต่ว่าผมก็จะว่าตอนนี้น่าจะยังอยู่ระหว่างการปรับ
เขายังไม่ อืม
เพื่อที่จะให้สามารถถ่ายซึ่งวันนี้นั่งคุยกันแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นแคตตาล็อกแบบบ้านออกมา
อ๋อเดี๋ยวให้เขาสรุปข้ออะไรกันมาเรียบร้อยให้แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะมาบอก
ให้เสร็จเรียบร้อย ครับ ครับอันนี้ก็
วันนี้ก็สวยอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นหลังนั้นเนี่ยใช้หลังคาที่กำลังเตรียมอยู่
มีโครงหลังคา
อันนี้สั่งพิเศษ อันนี้สั่งพิเศษคือหน้ากว้าง3เมตรเหมือนเดิม
อันนี้ยัง
แต่ว่าส่วนที่ลึกเนี่ยลึกประมาณ9เมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะ ความลึกเข้าไปประมาณ9เมตรอันเนี้ย
โอ้อยากได้อ่ะ
เมื่อกี้หลังคาที่ตั้งเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ อันเนี้ยจะเป็นประมาณ2ตู้มาซ้อนกันแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้าน
อื
แล้วก็ยกสูงแต่อันนี้
ม
จะเป็นแบบ2ตู้เหมือนกันแต่วางและตรงกลางเป็น ทางเดิน
โอ้เก๋เลยอ่ะมีหลังคาด้วยเนาะ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นสั่งพิเศษเพื่อที่จะ กว้างประมาณ3แล้วก็ยาวประมาณ9เมตรปกติมันจะ3คูณ6 อย่างอันเนี้ยอย่างหลังเนี้ย3คูณ6แล้วเขาวางแบบเหลื่อม
ค่ะ ทำเป็นกระจกก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ทำเป็นกระจกทำเป็นอะไรได้หมด
ได้ พอสองตู้มาประกอบกันปั๊บเนี่ยตรงผนังตรงกลางเขาเปิดโล่งไง มันขึ้นอยู่กับว่าคือจริงๆแบบเนี้ยข้อดีของการทำบ้านแบบนี้หนึ่งมันเป็นบล็อก เราสามารถเอาบล็อกมาต่อซ้ายต่อขวาต่อหน้าต่อหลังเนี่ยได้เป็น 2ชั้นก็ได้
นี้ ถ้าเราอยากจะต่อเติมบ้านนี้ไม่ต้องมานั่งต่อเติมแล้วนะอาจารย์สมมติเรามีพื้นที่เนี่ยโอ้
ไม่จำเป็นสามารถยกแบบนี้ได้ ใช่
ก็อิน <laughs> กำลังแบบนั่งมโนบ้านตัวเองเนี่ย
เนี่ยผมนั่งนึกเลยจริงๆบ้านผมที่ผมทำเป็นห้องอัดเนี่ย ถ้ามันมีที่กว้างพอและข้อดีคืออะไรไหมคือไม่ต้องไปลงเสาเข็มแบบยาว
โอ้ ใช่
20-30 เมตรไง
อ่ะอย่างนี้ต้องลงไหมอย่างนี้ต้องลงไหม
การลงเสาเข็มแบบเนี้ยเราใช้ลงเสาเข็มสั้นแล้วคือตอกเข็มสั้นเพื่อทำ footing
อ
และวางรืองรับ
ม
แต่ข้อดีคือถ้าเกิดมันเอียงไปปั๊บเนี่ยมันจะไม่พัง
ค่ะ
มันเอียงไปตามไอ้อันนี้ไง อันนี้ก็ใช้ตัว
โอ้เขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเลยเนาะ
สมาร์ทวูดตาช้าง ใช่นี่ไอ้มองจากข้างบน เห็นไหมอันนี้ยังไม่เสร็จ
กำลังแบบ
เดี๋ยวผมบอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผมจะไปถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะไปถ่ายตอนที่เขายกไป ตั้ง
เหรอ
ให้กับบ้านลูกค้าจริงๆ
อ๋อ
ที่
อันนี้ลูกค้าสั่ง
เพชรบูรณ์ไอ้ลูกค้าสั่งนี่ไปตั้งเพชรบูรณ์
ขนลุกเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเพชรบูรณ์แล้วอีกหลังนึงเนี่ยเขาจะไปตั้งที่เชียงรายเดี๋ยวจะถือโอกาสไปเที่ยวเชียงราย
โอ้ย
นี่อันนี้เห็นภาพรวมของ
โอ้โห กว้างขวางมากเลยอ่ะ
เห็นไหม เพราะมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดท่านสนใจบ้านสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ
หนูสนแล้วล่ะตอนเนี้ย
ติดต่อได้นะครับตอนนี้ท่านสามารถติดต่อผ่านทาง Line เดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์กับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูเรื่องนี้อยู่ ใครสนใจก็สามารถส่วนราคาเดี๋ยวท่านไปคุยกันเอง เนี่ยแจ้งความประสงค์ผ่าน Line มาได้เลย 0898889664 นี่แหละ
8889664
นะครับ
คุณผู้ชม
เดี๋ยวรูปพวกนี้จะไปอยู่บน www.googai.net
นะก็ไปดูกันได้อย่างจุใจเต็มอิ่มหรือถ้าอุ๊ยตายแล้วมีสาวเช็ดเหงื่อด้วย
ครับ อุ้ย อันนี้เบื้องหลังของการถ่ายทำผู้สนับสนุนรายการเราคือผลิตภัณฑ์ของไชเนอร์อันนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะช่วงนี้แค่นี้ก่อน ให้ดูถ้าอยากรู้
เดี๋ยวให้ดูซิเนี่ยสาวคนนี้คือใครเด๋ยวช่วงหน้าอาจารย์มาให้ดูต่อนะ
สาวคนนี้คือใคีร ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะยังมีเวลาค่ะแหมดูกันเพลินเลยสำหรับบ้านสำเร็จรูปนะคะท่านใดที่สนใจมีคำถามเพิ่มเติมช่วงหน้าโทรมาได้เลยค่ะ
ครับ
023005245 SMS 4642223 มีภาพปัญหาส่งมาทาง MMS 4642522 facebook.com/กูไก่รู้กูไก่.net และทาง Line ID ที่ 0898889664 นะคะพักกันอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูรอบบ้านกันต่อค่ะ
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝนกันน้ำได้100%เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นนะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย